สวัสดีครับเพื่อนๆผมกอฟฟี่กายครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA Online 4 นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการดวล1ต่อ1กับผู้รักษาประตูนะครับ ใน patch Next Field 7 นี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะผมก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยก็จะมีการยิงแบบ low driven นะครับ แล้วก็การยิงแบบชิปนั่นเองนะ ซึ่ง 2 วิธีนี้นะครับมันก็ยังใช้ได้นะ แต่ความรู้สึกของผมเนี่ยตอนนี้คือ low driven นะมันโดน nerf ลงไปเยอะครับ ถ้าเทียบจากตอนนั้นนะ พูดง่ายๆคือถ้าตัวนักเตะกองหน้าเราไม่ค่อยเก่งมากเนี่ยมันค่อนข้างจะยิง low driven shot เข้ายากมากนะครับ แล้วก็รวมถึงลูกชิปเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ คือถ้ายิงแรงเกินเนี่ยมันก็ออกใช่ไหมถ้ายิงเบาเกินก็อาจจะโดนเซฟอีกนะครับ แถมใน patch ใหม่ๆนะครับคนที่เล่นเก่งๆนะส่วนมากเขาก็จะสามารถบังคับผู้รักษาประตูให้โยกซ้ายหรือโยกขวาได้นั่นเองครับทำให้เราต้องหาวิธีใหม่ๆ ในการดวลกับผู้รักษาประตูนะครับเนื่องจากใน patch นี้นะครับเป็น patch ที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจับบอลแรกได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงการแทงทะลุช่องเนี่ยทางเกมถึงแม้ว่าจะประกาศออกมานะครับว่า patch เนี้ย คือปรับลดการแทงทะลุช่องนะให้มันยากขึ้นนะพูดง่ายๆนะแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหานะครับคือพูดง่ายๆว่ามันยังใช้ได้ดีอยู่นะครับการแทงทะลุช่องนะทำให้สายแทงทะลุช่องเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดเดี่ยวได้อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็การปรับแอนิเมชันในภาคนี้เนี่ยทำให้ความรู้สึกของผมเนี่ย movement ในการเล่นเนี่ยมันดีขึ้นนะครับผมก็เลยลองใช้วิธีนี้นะครับนั่นก็คือการใช้ ball roll นั่นเองนะครับการใช้ ball roll นะครับหรือว่าการคลึงบอลเนี่ยต้องมีนักเตะที่มี skill move 2ดาวขึ้นไปนะครับเมื่อมีจังหวะหลุดเดี่ยวมานะครับหรือว่าแทงทะลุช่องมาเนี่ยนะให้เราใช้ ball roll นะครับไปทางซ้ายหรือทางขวานะตามสถานการณ์นั้นๆนะครับการกด ball roll นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นในจอยนะก็ให้เราดันแอนะล็อกค้างนะครับไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะครับตามทิศทางที่เราจะไปนะครับส่วนถ้าเป็นในคีย์บอร์ดก็ให้กด shift ค้างไว้นะครับแล้วก็กดปุ่มลูกศรซ้ายหรือขวานั่นเองครับพอเรากด ball roll แล้วนะครับจังหวะต่อมาในการยิงนะครับก็ให้เรากดยิงแบบลูกปั่นนะลูกปั่นก็คงไม่ยากอะไรนะถ้าเป็นในจอยก็คือปุ่มยิงปั่นนั่นเองครับตั้งไว้ปุ่มไหนก็กดปุ่มนั้นค้างแล้วกดยิงนะครับส่วนถ้าเป็นในคีย์บอร์ดก็คือกดปุ่ม Z นั่นเองครับในการยิงอันนี้ครับไม่ต้องแรงมากนะกดแค่พอหลบปุ๊บแล้วก็กดยิงเบาๆครับกดยิงปั่นเบาๆนะเพื่อให้มันยิงโค้งหนีผู้รักษาประตูนั่นเองครับจากตัวอย่างนะครับจะเห็นว่านะครับทีมของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามจะปิดมุมนะครับพยายามจะขยับโกเพื่อมาปิดมุมผมนะซึ่งในความเป็นจริงเราก็จะไม่สามารถเดาได้นะว่าเขาจะขยับไปทางไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเรารีบยิงนะก็คืออาจจะโดนเซฟได้นะครับแต่ว่าการทำ ball roll เนี่ยมันจะเป็นการดึงจังหวะ แล้วก็เป็นการเปิดช่องในการยิงไปในตัวด้วยนะครับซึ่งเหมาะกับการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นของ patch นี้มากๆนั่นเองครับสำหรับการฝึกทำ ball roll เพื่อยิงหนีมือผู้รักษาประตูนะครับก็ให้เรามาฝึกในหน้าล็อบบี้นะครับฝึกคลึงแล้วก็ยิงอย่างเงี้ยครับเว้นระยะห่างประมาณนี้ครับเอาสักตรงนี้ครับแล้วก็ทำ ball roll ปุ๊บแล้วก็ยิงครับลองจำลองสถานการณ์ต่างๆครับมุมแคบก็ยิงได้นะนี่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครมีความคิดเห็นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปละ บาย